ที่รักเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ข้างหน้ามีรถขวางอยู่อ่ะ เดี๋ยวผมลงไปดูก่อนนะ ใครมันจอดรถไว้วะ
แม่ครับ แม่ครับ แม่ทำใจดีๆไว้นะครับแม่ครับ แม่ครับ แม่เป็นอะไรบ้างไหมแม่ทำใจดีๆไว้นะครับ แม่ครับ ตื่นสิครับ แม่ครับ
คุณครับ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ
แม่ผมโรคหัวใจกำเริบครับ แม่ครับ แม่ แม่ตื่นสิครับ แม่ ตื่นสิครับแม่คุณครับ ผมขอยืมโทรศัพท์หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
แม่ครับแม่ครับ
นี่ครับ
นี่มันกี่โมงแล้วพิธีก็ใกล้จะเริ่มแล้วเนี่ย ยังจะให้เขายืมโทรศัพท์อีกเหรอ
แม่ แม่ตื่นสิครับ
จะมัวช้าทำไมอ่ะ รีบเอาเขา ขึ้นรถไปโรงพยาบาลสิ
โอเคโอเคคุณครับเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
ครับ คุณครับ แม่ครับ
นี่ครับคุณ
ขอบคุณคุณมากเลยนะครับ คุณนี่เป็นคนมีน้ำใจจริงๆ
รีบพาเขาไปส่งโรงพยาบาลเร็ว
คุณเมยคะแต่ว่าวันนี้เป็นงานแต่งของคุณเมยนะคะเดี๋ยวมันก็ไม่ทันฤกษ์หรอก
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีเรื่องไหนสำคัญไปกว่าการได้ช่วยเหลือชีวิตคนนะคะรีบไปเถอะ
ขอบคุณนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
รีบไปเลยนะครับ ที่รัก คุณเนี่ยเป็นคนใจดีจริงๆเลย แต่ตอนนี้ผมต้องขอให้คุณนั่งรถคันเก่าคันนั้นไปก่อนนะ
ไม่เห็นเป็นไรเลยเรารีบไปกันเถอะ
โอเค
อ้าวนั่นมันไอ้โบ๊ทเพื่อนเก่าเราไม่ใช่เหรอ ไม่เจอกันตั้งนาน วันนี้มึงสองคนจะไปแต่งงานกันเหรอ
เออ ใช่ เฮ้ย เป็นไงบ้างวะโก ดีใจด้วยที่ได้เจออะไว้ไปกินข้าวที่งานแต่งพวกกูดิ
ไม่เอาอ่ะ กูไม่อยากกินข้าวงานแต่งบ้านนอกบ้านนอกของมึงว่ะ อีกอย่าง เดี๋ยวนี้ชีวิตพวกมึงสองคนตกต่ำเหรอ ถึงได้มาขับรถกระจอกกระจอกแบบนี้ไปงานแต่งอะ
เฮ้ยโก พวกนี้หมายความว่าไงวะ นี่มึงคิดจะดูถูกพวกเราเหรอ
ก็ไม่ได้หมายความว่าไง แล้วกูก็ไม่ได้ดูถูกมึงสองคนด้วย แล้วที่กูพูดอ่ะมันผิดตรงไหนวะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ไม่น่าเชื่อเลยเนาะ ว่าในโลกนี้ยังจะมีคนเอารถเสงเคงเสงเคงเก่าๆแบบเนี้ย ไปเข้าพิธีงานแต่งอีกอะ อุ๊ย รถนี้ยังขับได้อยู่หรือเปล่าเนี่ย นี่อันนี้รถหรือเศษเหล็กจ้ะเนี่ย
จะกี่ปีกี่ปีมึงก็ยังกระจอกเหมือนเดิมเลยนะ
ไม่ต้องไปสนใจหรอก เรารีบไปงานแต่งกันเถอะ
จะรีบไปไหน กูยังไม่ถ่ายรูปอวดเพื่อนๆเลย ขอถ่ายรูปกันสิ เพื่อนๆครับนี่นะครับไอ้โบ๊ทจอมกระจอกของห้องเรา จะรีบไปไหน ถ่ายรูปมันก่อนสิ ยิ้มหน่อยสิไอ้โบ๊ท กูจะได้ถ่ายรูปมึงไปอวดให้เพื่อนๆในโซเชียลเขาดูกัน
ขอถ่ายเจ้าสาวกับรถคันเก่าของเขาหน่อยสิ อุ๊ยมีแต่ฝุ่น ขอถ่ายหน้าหน่อยสิ อุ๊ย เจ้าสาวกับรถคันเก่าของเธอ
มึงกระจอกจริงๆเลยไอ้โบ๊ท
เฮ้ยพวกคุณดูนั่นดิ เงินทองเป็นของนอกกาย ไม่ตายก็หาใหม่ได้ แต่น้ำใจของคน ที่ออกมาจากข้างใน มันหายาก อย่าคิดว่าตัวเองขับรถหรูกว่า แล้วดูถูกคนเขาไปทั่ว จำไว้ เหนือฟ้ายังมีฟ้า คุณครับ นี่เป็นของขวัญ ที่ผมจะไว้เป็นงานแต่งของพวกคุณ ขอบคุณคุณนะครับที่ช่วยเหลือแม่ผมไว้ นี่เป็นขับบนรถที่ผมจัดเตรียมไว้ให้ เชิญขึ้นรถเถอะครับ
ขอบคุณมากนะครับ ไปที่รัก
ไม่ใช้อำนาจดูถูกผู้อื่น ยกตนข่มท่าน เพราะเหนือฟ้าแล้ว ยังมีอีกฟ้า ที่เหนือกว่าเสมอ
ขอบคุณนะ
ไม่ครับ มันไม่ใช่อย่างที่คุณคิดนะ คือเขาเป็นเจ้านายผมอะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเขาถึงทำกับผมแบบนี้
ฉันเชื่อใจคุณค่ะ
แล้วก็อีกอย่างอะ เขาชวนเราไปกินข้าว คุณไปกับผมนะ ไปด้วยกันนะ
แต่ดูสภาพฉันคงไม่เหมาะมั้งคะ
ไม่ได้นะ คุณต้องไปกับผม ถ้าไม่งั้นอ่ะ มันจะยิ่งทำให้เราเข้าใจผิดกันไปมากกว่านี้นะ
ค่ะ
รีบเข้ามาสิ แม็กเขาพูดถึงแฟนของเขาบ่อยมากเลยอะ พอเจอตัวจริง สวยจริงๆด้วย มา อ่ะนี่ ของขวัญทักทาย
ฉันรับไว้ไม่ได้หรอกค่ะ มันมีค่าเกินไป
เฮ้ย เจ้านายผมเอาของให้อ่ะ ก็รับไปซะ ขอบคุณเขาแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องรีบขอบคุณไปหรอก ของนายก็มีนะ อ่ะ ชิ้นนี้ฉันให้นาย ลองเปิดดูสิ
โอ้ คุณชบาครับ ผมน่าจะรับไว้ไม่ได้อะครับผมว่ามันแพงเกินไป
ของที่ฉันให้ใครไปแล้วอ่ะ ฉันไม่เคยรับคืนนะ ถ้านายไม่ชอบ นายก็แค่เอาไปทิ้ง มา เดี๋ยวฉันดูให้
ไม่เป็นไรจริงๆครับคุณชบา
จะเกรงใจอะไรกันล่ะแน็ก แน็ก นายอย่าลืมสิ ว่าสถานะของนายอ่ะมันไม่เหมือนเดิมแล้วนะ อะไรที่ต้องทิ้ง ก็ควรทิ้ง อะไรที่ต้องเปลี่ยนใหม่ ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะ ส่วนเรื่องเงินน่ะ นายไม่ต้องเป็นห่วงหรอก มีฉันอยู่ทั้งคน
คุณชบาครับ แต่ว่า
จะเกรงใจอะไรกันแน็ก ไหนดูสิ นี่เธอ เธอว่าสวยไหม
สวยค่ะ
มา งั้นเราสั่งอาหารกันดีกว่า จะกินอะไรดีนะ
แน็ก เมย์อยากเข้าห้องน้ำอ่ะ
เดี๋ยวผมไปส่งครับ
แน็ก นายอยู่นี่แหละ สั่งอาหารดูว่าอยากกินอะไร จะสั่งอะไรดื่มไหนก็สั่งเลยนะ เต็มที่ ส่วนเมยอ่ะ เดี๋ยวฉันเป็นคนพาไปเอง ไปเมย เราไปกันเถอะ นี่เธอ เธอรู้จักกับเขามานานหรือยัง
ประมาณ5 ปีแล้วค่ะ
อ๋อ5 ปีแล้วเหรอ แล้วเธอเคยได้ยินเรื่อง เทวดากับหมาวัดไหม
คุณพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ
หมายความว่ายังไงงั้นเหรอ เธอดูสภาพเธอตอนนี้สิ เธอคิดว่าเธอยังเหมาะสมกับเขาอยู่เหรอ
เหมาะสมหรือไม่เหมาะสมมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับคุณนี่
เธอนี่มันเห็นแก่ตัวจังเลยนะ รู้ทั้งรู้ ว่าฉันสามารถให้ทุกอย่างกับเขาได้ ฉันสามารถที่จะเปลี่ยนชีวิตเขาได้ แต่เธอก็ยังมัดเขาไว้ไม่ยอมปล่อยให้เขา
เขาไม่ใช่คนแบบนั้นหรอก
ฉันรู้ แต่เธอไม่อยากให้เขามีชีวิตที่ดี ไม่อยากให้เขาก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรอก ชีวิตที่อยู่อย่างสุขสบายอะ แน็ก
คุณชบาครับ ผมคิดว่าผมคงไม่เหมาะกับงานนี้แล้วแหละ
แน็กนี่นายโง่หรือเปล่า ความสำเร็จหน้าที่การงานตำแหน่งรอนายอยู่ตรงหน้า แค่นายเลือกฉัน
ไม่ครับ ผมเลือกเมย แฟนของผมครับ
นี่นายบ้าไปแล้วเหรอ ทำไมนายถึงยอมให้ผู้หญิงคนเดียว มาตัดสินอนาคตของนาย ทำไมถึงยอมทิ้งอนาคตตัวเองแบบนี้แค่ผู้หญิงคนนี้คนเดียวอะ
แล้วถ้าหน้าที่การงานที่ผมได้มา มันไม่มีคนที่ผมรักยืนอยู่ข้างๆในวันที่ผมประสบผลสำเร็จ มันจะมีความหมายอะไรครับ ชีวิตที่ดีเหรอครับ ผมไม่ได้อยากได้มันหรอก ถ้ามันต้องแลกกับการที่ผมต้องสูญเสียคนที่ผมรักไป ผมหวังว่าคุณคงเข้าใจนะครับ ที่รัก เรากลับบ้านกันเถอะ
ซื้อซื้อซื้อจะซื้ออะไรนักหนาฮะ ที่บ้านก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ ไปกลับบ้าน
ไม่หนูไม่กลับหนูอยากซื้อของเล่น
ถ้าเธอไม่กลับบ้านเธอก็อยู่ที่นี่แหละ
ทิ้งทิ้ง ทิ้งทิ้งไปไหนลูก ทิ้งทิ้ง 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 คุณคะ คุณเห็นเด็กคนนี้ไหมคะ
อืม ไม่เห็นนะครับ
คุณดูอีกทีสิคะเผื่อจะเห็นแถวนี้ ลูกฉันหายอะค่ะ
อ๋อ งั้นเอางี้ครับ อันนี้เป็นเบอร์ผมนะครับ ถ้าเกิดว่าผมเจอเด็กในรูปยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะโทรบอกนะครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ
พี่คะพี่คะ พี่ซื้อดอกกุหลาบให้หนูหน่อยได้ไหมคะดอกเดียวเองพี่
ไม่เอาอ่ะพี่รีบ
นะคะนะคะพี่หนูขอร้องเถอะค่ะได้ไหมคะ ขอเถอะค่ะดอกเดียวเอง
โอเคงั้นพี่เอาดอกเดียวนะ
ค่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
20 บาทค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
หาเงินมา
ข่าวด่วนจาก KP News ขณะนี้มีการค้ามนุษย์ได้ลักพาตัวเด็กเล็กจำนวนมาก เพื่อนำไปเป็นเหยื่อในการขอทาน เด็กๆที่ถูกลักพาตัวไปนั้นยังหาไม่พบแม้แต่หนึ่งราย ทั้งนี้ทางตำรวจได้ออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่างไรก็ตามโปรดดูแลลูกหลานของท่านให้ดี และอย่าปล่อยให้ลูกหลานอยู่ตามลำพังจาก KP News
ไป ไป
มานี่ ให้ไปขายดอกไม้ทำไมขายได้แค่นี้อะฮะ ในเมื่อขายกันได้แค่เนี้ยงั้นวันนี้ก็กินแค่นี้ละกันเอาไป อะ
ไป ไปยืนรอฝั่งนู้นเลย ไป
แกก็อีกคน ให้ไปขายดอกไม้ทำไมขายได้แค่นี้ เลี้ยงหมายังมีประโยชน์กว่าเลี้ยงแกอีกเข้าใจไหม
แล้วถ้าหนูขายดอกไม้หมด หนูจะได้เจอแม่ไหมคะ
มันก็แล้วแต่ความสามารถแกอะ ถ้าแกอยากเจอแม่ แกต้องขายดอกไม้ให้หมดแล้วฉันให้แกเจอแม่ เข้าใจไหม
เจ๊ครับ เด็กใหม่มาแล้วครับ
มาดูสิ
หนูอยากหาแม่
ไปเข้าแถว
ไป
ไปเข้าแถว นี่ มองทำไม เดี๋ยวกูจะพาไปหาแม่ไปอยู่แถวๆนู่น นี่ พวกมึง ชาวบ้านมันเริ่มรู้เรื่องพวกเราแล้วนะเว้ย กับไอ้เด็กๆที่มันหายไปเนี่ย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วนะ เก็บข้าวของเราย้ายที่ด่วน ไป
แล้วเราจะไปอยู่ไหนอะเจ๊
เออเดี๋ยวกูหาที่เองนะ กูพาพวกมึงไปเอง
เฮ้ย หยุดด้วย พวกแกจะไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น
แล้วนี่มึงเป็นใครเนี่ย
เฮ้ยเอาได้ไหมเอาได้
เองด้วย
เฮ้ยพวกมึงไปอยู่ฝั่งนู้นไป
ไป พวกมึงจับมันไว้
ครับเจ๊
มึงเป็นใครวะ มาสารแหน่อะไรกับเรื่องของพวกกู ฮะ
หยุด ผมไม่อยากทำร้ายผู้หญิง อีกอย่างผมได้แจ้งตำรวจไปแล้วด้วย
คิดว่ากูกลัวเหรอ
เฮ้ย พวกคุณเลือกผิดทางเอง เส้นทางดีๆมีไม่เดิน แต่ดันมาเลือกเส้นทางที่ผิดแบบนี้ สมควรแล้วล่ะ ที่โดนแบบนี้ เชิญไปชดใช้กรรมในคุกเถอะ เด็กๆปลอดภัยแล้วไปเรากลับบ้านกันเถอะ มาเร็วกลับบ้านกันดีกว่า มาแล้ว